ตำนานยักษ์แบกสะพานย้อนไปในปี สองห้าสามห้า ระหว่างการก่อสร้างถนนวิภาวดี ก็มีอุปสรรคเกิดขึ้นมากมายครับ ทั้งข่าวลือเกี่ยวกับคนตาย และเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์ต่างๆ ที่ทำให้การก่อสร้างนั้นไม่ราบรื่น จนกระทั่งมีการยกเสาต้นแรกขึ้นที่แยกสุทธิสาร ซึ่งตอนแรกยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น และพอสร้างมาถึงแยกลาดพร้าว ที่ต้องยกระดับข้ามแยกถนนลาดพร้าว ก็มีเหตุที่ทำให้คานถล่มลงมาทับคนงานตาย ทั้งที่ทำตามหลักวิศวกรรม เหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้งครับ จนต้องใช้วิธีแก้เคล็ด โดยการแกะสลักรูปปั้นยักษ์ที่มีชื่อว่าท้าวกุเวนุราช หรือที่เรียกกันว่าท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งทางกรมศิลป์ได้ช่วยออกแบบให้ มีการสร้างยักษ์ขึ้นทั้งหมดสองตน ตนแรกจะอยู่ตรงขาออกแยกสุทธิสาร และอีกตนจะอยู่ตรงขาเข้าก่อนข้ามแยกลาดพร้าว หลังจากนั้นการก่อสร้างก็สำเร็จไปด้วยดีครับ แต่ในอีกข้อมูลก็บอกว่าไม่เคยมีเหตุการณ์น่ากลัวอย่างที่เล่าต่อๆกันมา แต่ยักษ์ทั้งสองตนถูกสร้างขึ้นมาก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความมั่นคง ความแข็งแรง ตามหลักความเชื่อทางศาสนาเท่านั้นเองครับ ยักษ์แบกนั้นไม่ได้มีแค่ตรงเสาทางด่วนนะครับ อย่างที่วัดพระแก้วก็จะเป็นยักษ์แบกเจดีย์และที่วัดอรุณก็จะเป็นยักษ์แบกองค์พระปราง เป็นการแสดงถึงการค้ำชูศาสนาให้คงอยู่ต่อไปครับ